ก็อยาก
กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ ใครไม่กดขอให้เป็นเกย์ แค่นี้ครับ ต้องแอบไอ้แป๊บนึงนะ ต้องแอบตรงพ่อของแม่
ว่าไงครับ ไปไหนครับ
คิวนี่ เราก็จะมาดู ในสวนเรากันนะครับ จะมาว่าเช้าพี่นะครับ มันยังไม่พูดเพลง ก็ ผมจะบอกเลยนะว่า งัวยังไม่มา โอเคนะครับ นี่คือ ทางเสบียงนะครับ แล้วผมเล่นกับเพื่อน แป๊บนึงนะ ขอไปแป๊บ เพื่อนอยู่ตรงนู้นนะครับ ไปดูเพื่อนกัน ไอ้สัตว์เดินผิด เพื่อนนี่ไงเพื่อนเนี่ย ว้า ไป ดูในนี้กันนะครับ ถ้าใครอยากเห็นผมเปิดหน้า กดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 50 ไลค์ แล้วผมจะเปิดหน้า นะครับ อันนี้คือเพื่อนผมนะครับ
ปล่อยไว้คนเดียวดีกว่า
โอ้ยมึงรอกูด้วย รีวิวในสวนนะ ล่าท้าผียังไม่พบเลย แต่ก็ไปเถอะ ทางดีๆไม่ให้เดิน แต่ก็ไม่เดิน แต่ก็ นั่นครับ เพื่อนผมอะ ไปละ เข้าในบ้านเรียบร้อย โอ้โห โคตรเหม็น นะครับ นี่คือไก่ผม โอเคนะครับ เอ้ย ลืม ไม่ต้องปิด และนี่คือห้องน้ำปูผม ทำไมมันยากจังวะ มันไม่ลงกูเลย เขาแบบ มันหายไปเลย เขาอยู่ไหน เขาอาจจะอยู่ในกล่อง
หรือว่ารู้สึกว่าเจนเก้ามันจะเสถียรกว่าไอ้เก้า
โอเคไม่ใช่ในห้องผม โอเค ไปหาเพื่อน โอ้ยทางไปบ้านเอลินครับ เฮ้ย ไปทางนี้ ทางนี้ครับ โคตรธรรมชาติ จะล่มไม่ล่มไม่รู้ แต่ที่ลูก ก็คือต้องไปบ้านเพื่อน เหนื่อยมากเลยฮะ คลิป นี้คือ คลิปที่ผม ที่จะต้องมาบ้านเพื่อนฮะ รีวิวสองบ้าน ไปเลย เพื่อน โอเค ถึงบ้านไปเลยเนาะ โอเคฮะ บ้านเพื่อนโคตรไกลเลยฮะ อ๋อ
ถ้าทะลุมันออกมาแล้ว
เพื่อนมาเลย ตกใจหมดเลย
มันนึกว่าผีใช่ไหมล่ะ
ไม่ มากับเพื่อนผม
เขาก็อยู่คนนี้นะ เขาก็อยู่ตรงนี้
มากับเพื่อนผมไม่ใช่ผมไปนี่ อ๋อตกใจเกิด ผมใจเกิดแล้ว ผมเลือกคนลอง
ประตูล็อก
ครับ
ว่าจะไปรีวิวบนบ้านหน่อย
วันนี้รีวิวไม่ได้เลยครับผมคลิปนี้คือคลิป
งั้ นผมจะไป
ที่เหมือนล่าท้าผีนะครับ
โอเคครับตอนนี้เราลืมแท็บเล็ตไว้บนชั้น3เราจะต้องไปชั้น3คือบ้านคุณนะ
ชั้นสอง
ชั้น 3
ชั้นสอง
ชั้น3เพราะว่าตอนที่เราเป็นทองไงเป็นของลืมอ่ะ
ฮะ โทรศัพท์
สมมุติ
อ๋อ
เฮ้ยเราต้องรีบไปแล้วเดี๋ยวผีครูสมรสีออกมาอีก
อะไรนะ
เดี๋ยวครูสมรสีจะ
เฮ้ยคุณ
บอกว่า ทำไมยังไม่กลับบ้านคะนักเรียน
ไข่นก
เฮ้ยเอามา มานี่ก่อนฉันจะ เอาไปไว้บนราง อะ ฟักแล้ว มันฟักแล้ว
อ้าวเฮ้ย
ฟักแล้ว
ทำแบบนี้ได้ไงอ่ะ
อะไรวะ
นี่นะครับ นี่ครับซิสต้านะครับ
โอเคเราต้องรีบขึ้นไปชั้น เฮ้ยไม่ใช่ชั้นสอง
โอเคนะครับ
ทำไม
โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
แต่ว่า
มาล่าท้าผีบ้านนี้กันนะครับ
เมื่อวานน่ะ ครูบอกว่า ครูสมพินบอกว่า
<laughs> ครูสมเพช
ครูสมพินบอกว่า
ครูสมเพช
ครูใหญ่อ่ะ โดนอะไรไม่รู้อ่ะทำให้ตายอ่ะเหมือนครูสมรศรีอ่ะ
ฮะ
แต่ตอนนี้
เป็นครูสมนผี สี
แล้ว
อัลล่ะ ขอโทษนะครับที่ผมเมื่อกี้บอกว่าอัลล่ะ
หิน
มาหินมันทองอัลล่ะ
แล้วครูใหญ่ก็มา
เจ็บ เออ
ครูใหญ่ก็มา
ขอเจอแป๊บ
คุณฝากหน่อยฝากหน่อย
โอ้โห
ฝาก คุณฝากถือตรงนี้หน่อย ฉันจะเป็นครู เอง คุณกดไปที่ตรงนี้ ทำไมยังไม่กลับบ้านคะนักเรียน
เฮ้ยครู เฮียครู
ได้ไหม คุณอยู่สต็อปแล้วใช่ไหม
ยัง
โอ้
เอออี แม่ง อันนี้หลุดฮะ
โอเค
ครูสมพงษ์ค่ะ สมพงษ์ครับนี่คือครูสมพงษ์
เฮ้ยนั่นเมื่อกี้อะไรอ่ะ
เมื่อกี้คือตัวเหี้ย
อ๋อเราจะต้องเข้า
หาคนก่อน ไอ้จะกินยังเดี๋ยวเนี่ยจะไปตลาด จะกินยัง
แป๊บหนึ่งนะฮะ
อยากกิน อยากกินเกี๊ยวไหม
แป๊บหนึ่งนะครับ
อยากกินเกี๊ยวไหมเดี๋ยวฉันจะไปซื้อให้เธอเธออยากกินอะไร อยากกินอะไร ฮะไอ้อยากกินยังจะไปกัดไปกัดเหรอ
ไม่
ไอ้อยากกินยังบอกมาเลย
ไม่กินอะไร
เออไม่กินอะไรกินเกมมาเลย
เออมันน่าจะถ่ายวิดีโอได้ถ่ายวิดีโอไปเลยอ่ะถืออ่ะไป
บาย
บ๊ายบาย
พ่อผม
น้องพ่อผมเหรอ
ใครกด
ตอนนี้เราก็อยู่ในป่าช้าของโรงเรียนนะครับ
ใครดี ใช่ป่าช้าของโรงเรียน
ภารกิจเขาบอก ว่า ให้เอากุญแจในป่าช้า
ทั้งเจ็ด
ทั้ง7กุญแจ
เอ้ย
เพื่อจะมาปลดล็อกห้อง
ห้องนี้นะครับ อันนี้ไม่นับนะครับ
โอเค แต่ตอนนี้
ล่าท้าผีคุณสมองพงครับ
เหมือนว่าฝนจะตก
วนบ้าอะไรมาตกแค่นี้
<laughs> ดูวาวน้ำแล้วใครจะเปิดวาวน้ำอ่ะ
แน่นอน นี่นะคะ
แล้วครู ก็มาด้วยเสียงดนตรีไทย แบบ
ที่ยศที่ยศทุย
เหมือนครูสมรศรีเลย เฮ้ยครูมา ว้าววิ่ง
ครูดมดมเย็ดมา
คุณทองดี
เฮ้ยเตียวใจลึด
ไป เร็วเร็วเข้าห้องเข้าห้องเข้าห้อง
ครูสม เขาห้องโรงพยาบาล
เข้าห้องตรงที่
วันสอบ
คะ
โคตรใหญ่เลยครับ
หรือว่าตรงที่มันสูงอ่ะ คือห้องที่มียันนะ เฮ้ย เราหนีออกมาได้แล้ว
คลิปล่าท้าผีหรือว่าหนีครูสมรพรม โคตรเหนื่อยเลย
แล้วว่าครูใหญ่อะชื่อว่า
ชื่อว่าสมศรี
ค
ชื่อว่า
วันสอบ วันสอบเหมือนกับวันเนี้ย
รูบำเพ็ญ
ครูอมเพ็ญ
ใช่ครูวันบำเพ็ญโดนอาคมของหมาของหมอผีไม่ใช่หมาผี
อ่าฮะสตรอเบอรี่ฮะ เนี่ยสตรอเบอรี่
ว้าวครูสมทรง
เนี่ยสตรอเบอรี่ฮะ
ครูสมทรงเป็
ไม่ได้ นี่นะครับ
นครูวิชาทำอาหาร ครูฝึกทำอาหารให้นักเรียนอ่ะ
โอเคอันนี้คลิปแรกที่ผม
โอเค
มากับเพื่อนนะครับ
แต่ว่า
นี่นะครับ
โอเค
เพื่อนผมสองคนนะครับเฮ้ยจะตก
ค่ะ โอเคเราก็ได้แท็บเล็ตมาแล้ว แต่ว่าดูเหมือนว่า
นี่นะ
สายชาร์จฉันจะลงไปที่ห้องที่มันโดนล็อกอยู่อะ
น่าท้าผี นี่นะครับ
เอ้ย
เปิดหน้าแล้ว
อ้าว จบ ฉันจบไปแล้วอ่ะของฉันอ่ะมันจบไปแล้ว
อะไรอ่ะ
ของฉันมันจบแล้วอ่ะ งั้น
EP 2อ่ะ
เออ คุณทำ EP 2
โอเคครับ
ทำตอนนี้เลย
ไปกดเลย 3 2 1 go
EP 2
EP 1อยู่เพราะว่า ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย
มันอยู่ดีก็นี้เลยอ่ะ แล้วก็เลยต้องมาเริ่มอันนี้โอเค ตอนนี้ครูก็กำลังจะมา
ปวดขาโคตรเลยนะ
แล้วก็มีของตก ของตกนั่นคือครูจะมาแล้ว
ตู้มเม็ดช็อต
ซึ่งครูวิ่งเร็ววิ่งห้านะ
ครูมาแล้ว
ระวังนะถือดีๆนะระวังนะเด็กๆนะ
คุณยายสปีดมาแล้ว
ไปเข้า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 
10 เข้าไปจะรู้ว่า4 3 2
เข้า
1 0โอ้โห
ไหนเข้า โอ้ยทำเกมเลย
อันนี้ผมเล่นเกมล่าท้าผี
ตอนนี้
ตอนนี้6 โมงแล้วฮะ
คุณต่อ EP 2เถอะ
โอเค เจอกันที่ EP 2ครับบาย
คุณต้อง คุณ